ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระอรรถกถาจารย์ กล่าวไว้ใน เกี่ยวกับเรื่องของโภชเนมัตตัญญุตา รู้จักประมาณ ในโภชนะ หล่อหลอมให้ ท่านผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ฉลาด สามารถ ในการฉันภัตตาหาร เพื่อยังอาเจตนะให้ธาตุขันธ์ให้เป็นไป ต้องฉันพอประมาณ อีก สักสามคำจะอิ่ม หยุดเพียงแค่นั้น แล้วก็ฉันน้ำเข้าไป ให้อิ่มพอดี จะทำให้ คล่องแคล่ว สะดวก ไม่ง่วงเหาเหานอน สุขภาพร่างกายดี ไม่อึดอัด เพราะฉะนั้น โครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในวันนี้นั้น มีอาหาร ง่ายๆ ซึ่งพระเถระรูปหนึ่ง วันนี้ท่านเกิดพอดี ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านเป็นที่รัก ของพระเถรานุเถระวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นพระเถระชอบช่วย มีเสน่ห์ของชีวิต ใครก็รักท่าน เพราะท่านชอบช่วย แม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะก้าวจะลุก ท่านก็รีบ ยื่นแขนให้จับ กลับรองเท้าเท้าให้ กางร่มให้ ทำอย่างนี้เสมอเลย ทำใดต้องใจคน นั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน เสน่ห์ชีวิตอย่างนี้ ต้องฝึกฝนเอง หล่อหลอมเอง เรียนรู้เอง วันนี้เป็นวันเกิดของท่านพระครูศรีปริยัติโคสิทธิ์ ท่านพระมหาเฉลิม ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ท่านขอเมนูง่ายๆ ท่านชอบฉันเสมอเลย ผัดกะเพรา หมูสับไข่ดาว กะเพราต้องเป็นกะเพราแห้งๆนะ ผัดกะเพราแห้งๆ แล้วก็ถึงรส มีไข่ดาวโปะ นอกจากนี้ก็มีต้มจืดผักกาดดองกระดูกหมู เอาไว้ ฉันเพื่อคล่องคลอ มีขนมชนิดหนึ่งเป็นขนมไทยๆ เขาเรียกปลากิมไข่เต่า รสชาติดี มีน้ำส้มสด ถวาย พระเถรานุเถระ มอบให้เจ้าหน้าที่วัดไตรมิตรวิทยาราม อยู่กันด้วยความรัก อยู่กันด้วยความผูกพัน อยู่กันด้วยความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยามทุพพิกภัย ทุกอย่างหาได้ด้วยความยากลำบาก แต่วัดไตรมิตรวิทยาราม พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หล่อหลอม อยู่ด้วยกัน ลำบากด้วยกัน รักกัน อดก็อดด้วยกัน อิ่มก็อิ่มด้วยกัน ขออานุภาพบุญ ที่ท่านพระครูศรีปริยติโคสิทธิ์ ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ได้ตั้งใจ ทำในคราครั้งนี้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง ขอท่านพระครูศรีปริยติโคสิทธิ์ มีกิจอันใดที่ต้องทำ ขอให้ทำสำเร็จ